โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับพี่ในช่อง Bayrione2 นะครับ ต้องแบบนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พี่ก็จะตัดเอาเฉพาะตอนที่พี่ปะทะกันบวกกันเดือดๆก็ประมาณนั้นนะครับ นี่ไงนี่ไงไม่โดนเลยไม่โดนหัวแตกนะครับ เจออีกตัวอีกตัวนี่ไงนี่ไงมาที่ไอ้น้องมานี่ไอ้น้อง สวย2คิวนะครับ เหลือมานะครับ โอเค ตอนที่พี่ เก็บของเนี่ยพี่ จะไม่อัดไปด้วยนะครับ พี่ก็จะตัดออกนะครับ มา เพื่อจะให้ เจ็บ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  มา ชุดแดงปะทะชุดแดง แอบเลยแอบเลย มาดิครับมาดิครับ ไหนๆก็มาแล้วนะมาดิครับ นี่มาดิครับมาดิครับไม่โดนไม่โดนเฮ้ยไอวอไม่ออกไม่ออกโอ้โหอะไรเนี่ย โดนนี่ครับนี่ครับ อะไรนี่นะ นี่นะ ใกล้แตกแล้วก็แตกแล้วนี่นะ อะไรกันเมื่อกี้นี่เกือบไปแล้วครับ ตั้งไอวอก็ไม่ออกนะครับ สงสัย มันบั๊ก โอเค ส่วนเวลาเก็บของเนี่ยพี่ก็จะ ไม่อัดไปด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้กันเสียเวลาไปลุยเจอ1คิว1คน1คนไม่ใช่1คิว sniper sniper ครับแสบมาก โอ้โหจุกนะครับ โอเคตอนนี้พี่ก็ วิ่งไปหา ตอนนี้พี่ เก็บไปได้นะครับ4คิวนะครับ อ๋อ sniper ซะด้วยนะครับ โอเคตัด มา ไม่มีอะไรตัด ก็ไม่มีอะไรอีกเฮ้ยเจอคนเจอคน เดี๋ยวพี่เจอคนนะครับพี่เจอคนนะครับมันอยู่ไหนเนี่ยมันจะอยู่ทางนี้ไม่มี โอเค มาถึงเมืองพีคแล้วแต่ไม่มีใครแล้ว ยังหาคนไม่เจอเลย นะเดี๋ยวพี่ขอเก็บของไปก่อนเจอแล้วนะครับ อยู่ไหนออกมาดิครับนี่ไงนี่ไงไม่โดนนี่ไงนี่ไงโอ้โหนี่ไงนี่ไง มันไกลอ่ะ มันไกลมากนะครับก็เลย ล่าหัวไม่โดน มาดิครับไอ้น้องมาดิครับมาดิครับไอ้น้องมาดิครับไอ้น้องฮะ ไกลเลยก็เลย สวยสวย หัวแตกเลยครับไอ้น้องอย่ามาซากับพี่นะครับ เก็บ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  มีอะไรก็เก็บไปหมดนะครับที่มันใช้ได้นะครับ เก็บ ตอนนี้ ไอวอลพี่ก็มี กล่องพยาบาลพี่ก็มีด้วย ดูสิว่ามีอะไรบ้างห้าหมวกสี่ห้าเจอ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  เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วนั่นไงไม่โดน พี่จะยิงหัวแต่มันไม่โดนอ่ะ ไม่ติด เดี๋ยวพี่ก็เข้าไปใกล้ๆก่อนฮะ มีอีกตัวมาปะทะกันนะครับ เดี๋ยวพี่ขอลุยด้วยนะครับไอ้น้องไม่ติด ไอวอลเลยไอวอลเลย ไอวอลเลยไอวอลเลย อยู่ไหนกันอยู่ไหนกันอยู่ไหนกันออกมาดิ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 นั่นไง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 เจ็บใช่ไหมนั่น ขออีกทีขออีกทีขออีกที ไหนเอ้ย นั่นไงไม่ติด ขออีกขออีก นั่นไง นั่นไงไม่ติดไม่โดน มันไม่ล็อกเป้าอ่ะ ยิงไม่ติด แบบนี้ต้อง AK มาเลยครับ ก็ AK ดีกว่า ระเบิด ไป นั่นไงมาแล้วนั่นไงลูกซองเลยหัวแตก เก็บไประเบิด เอาไปเยอะๆกระทะ บังกระสุน เก็บไปเก็บไป ได้แล้วของดีนะครับ โอเคตัดมาแล้วให้เจอนั่นไงนั่นไงนั่นไงอย่ามาซักกับพี่แล้วซักกับพี่แล้วหัวแตกนะครับ ไอ้น้อง รู้ไหมว่าพี่ใส่ชุดอะไรมาเนี่ย ชุดอะไรก็ไม่รู้แต่เป็นสีแดงนะครับ แต่ชุดนี้ก็ไม่ เร็วเหมือนกันนะใช้ได้นะ ทำให้เราเนี่ยมองหาศัตรูได้ ดีกว่านะครับ จังหวะนี้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนั่นไงนั่นไงนั่นไง เข้าหัวในเม็ด แตกดีครับไอ้น้อง อย่ามาซ่ากับพี่เหรอ นั่นไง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  นั่นไง ไม่ติดไม่ติดไกลเกิน เดี๋ยวขอดูซิมีอะไรบ้าง อ๋อไม่มีอะไรอ่ะ ไอบอ เก็บ แล้วก็ลุยนะครับ ลุย มาเลยครับไอ้น้องพี่มาแล้วพี่มาหาแล้วนะครับ อยู่คนเดียวก็เหงาอ่ะ มาเลยครับมาเลยครับนั่นไง ฮ่าฮ่าเล่นระเบิดแล้วระเบิดแล้วระเบิดแล้ว ระเบิดแล้วนั่นไงเจ็บไหมเจ็บไหม นั่นไงเจ็บไหม โอเค พี่ก็จะเล่นไปด้วยนะครับ พี่จะไม่ยิงให้แตก เร็วอ่ะพี่จะเล่นไปด้วยนะครับทำให้มันแสบๆนะนั่นไงนั่นไง จะไปไหนแล้วระเบิดแล้วระเบิดแล้ว <laughs> ฆ่าตัวตายนะครับ โดนระเบิดฆ่าตัวตายเอ้ยแสบแสบ ยังอีกตัวยังอีกตัวนะครับ ตัวสุดท้ายซะด้วยมา ดูสิว่า ใครจะชนะ จังหวะนี้พี่ก็จะต่อ นะครับ นั่นนั่นนั่นยิงยิงไหมยิงไหมยิงดิยิงดิยิงยิงพี่ดิยิงพี่ดิอ๋อยิงได้แค่นี้เหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่สวนกลับหัวแตกนะ ยิงได้แค่นี้เนี่ยนะ จะมาซ่ากับพี่เหรอนี่ไอ้น้อง เอาดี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 ไอ้น้องเอาดีครับเอาดีครับ เอาดีครับไปไหนละไปไหนละแอบหรือแอบหรือแอบต้นไม้เลย ออกมาดี จังหวะนี้พี่ก็ไปก่อนแล้วนะครับนั่นไง แอบดีนะแอบดีนะครับนั่นไง นั่นไง นั่นไงน้อง นั่นไงโอ้โห ไม่มาวงดีนะครับ พี่ไปก่อนละไม่รอละไปก่อนแล้วนะครับ ไงไม่ตามมาเหรอตามมาตามมาดิ อ๋อเสียชีวิต อ๋อพี่ก็ได้ไปแล้วนะครับ8 คิว นะครับ นะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปแค่นี้นะครับแล้วก็เจอกันในคลิปใหม่นะครับ